คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์ด่วนฮุนเซนปลดผู้บัญชาการทหารสูงสุดกัมพูชายึดตำแหน่งมาเป็นของตัวเองเพื่อเตรียมทำศึกใหญ่กับไทยและมีการระดมกำลังเข้ามาประชิดชายแดนไทยเป็นจำนวนมากสถานการณ์แบบนี้ส่อว่าจะเกิดการปะทะครั้งใหญ่ในสัปดาห์หน้ากองทัพไทยจะต้องเตรียมระมัดระวังตัวให้ดีอย่าให้เสียทีแก่ข้าศึกพี่น้องผองไทยในแนวหลังจงตั้งใจช่วยสนับสนุนกองทัพในการรับมือกับอริราชศัตรูอย่างพร้อมเพรียงกัน
เขมรเนี่ยคบได้นะฮะแต่ว่าผู้นำเขมรบางคนเนี่ย แม่งคบไม่ได้นะครับเฉพาะบางคนนะผมไม่บอกว่าใครพี่น้องก็เก็บไว้ในใจแล้วกันไอ้พวกบางคนเนี่ยแม่งคบไม่ได้ หน้าอย่างหลังอย่างนะครับแม่งไปอัดคลิปหาว่าฝรั่ง เข้าประเทศไทยไม่ได้บางคนนี่เจ็บป่วยจะเป็นจะตายมีใบรับรองแพทย์ก็เข้าไม่ได้มันก็ปล่อยข่าวปลอมดังไปทั่วโลก อืมก็ไม่รู้จะว่าอะไรยังไงนะฮะ นะครับว่าอืมสันดานผู้นำเขมรบางคนเป็นใครก็ไม่รู้นะไอ้สองพ่อลูกเนี่ยไม่รู้สันดานพวกเนี้ย วันๆมันก็สร้างแต่ความร้าวฉานให้คนสองประเทศลำบาก นะครับต้องปิดด่านต้องควบคุมด่านนะครับนะมันก็ทำให้ ประชาชนสองประเทศลำบากคนก็จะทำมาหากินหาอะไรแม่กับปล่อยข่าวปั่นกระแสยื่นศาลโลก นะครับอืมนะครับทำให้มันเกิดความวุ่นวาย <coughs> นะครับนะเนี่ยครับนี่ก็คือบ้านเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยพี่น้องคิดอย่างไรอยากให้เราในฐานะคนไทยเนี่ยเวลามาดูรายการอาจารย์เดจัดรายการเนี่ยอยากจะให้นะครับพี่น้องช่วยแสดงความคิดเห็นด้วย นะแสดงความคิดเห็นด้วยอย่าดูอย่างเดียวครับพิมพ์พิมพ์เออแล้วรู้สึกยังไงบ้านเมืองเราเขมรกับไทยทำท่าทำทางจะรบกันนะทุกวันนี้ก็รบกันด้วยน้ำลายพี่น้องคิดอย่างไรนะครับ นะครับช่วยบอกด้วยนะครับคิดอย่างไรครับอย่าอยู่เฉยๆฮะ นะ นะครับแล้วเมื่อวานนี้ก็มีคุณป้าคนหนึ่งเป็นขอทานแขนด้วน นะป้าขอทานแขนด้วนเอะอะโวยวายที่ด่านครับ นะด่าคนไทยด่าอะไรต่างๆนะครับ นะครับปรากฏว่า นะตำรวจเข้าไปตรวจสอบเอ้านี่มันขอทานแถวเพลินจิตนี่ เข้ามาขอทาน นะครับอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานาน เป็นพวกแก๊งขอทานเขมรปลุกปั่นให้ชาวเขมรก่อความวุ่นวายด่าทอเจ้าหน้าที่ไทยบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว โอ้ยตำรวจไปนะตรวจสอบเอ้ายายคนนี้นี่ป้านี่แขนด้วนนี่ขอทานเพลินจิตนี่ นะครับก็จับกุมครับ เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติ นะทำผิดกฎหมายอาศัยแผ่นดิน ไทยทำมาหากินมาขอทานประเทศ แขนก็ด้วน นะครับเขาเรียกว่ากินบนเรือนขี้บนหลังคาใช่ไหมครับพี่น้องครับ นะครับนะเอ่อนะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นกับเขมรขอทานที่ไอ้อะโวยวายทำลายชื่อเสียงประเทศยืนด่าทำคอนเทนต์กันเพลินเลยครับนะครับพี่น้องช่วยแสดงความเห็นว่าไอ้ไอ้ป้าขอทานคนนี้ที่มาด่าประเทศไทยทั้งๆที่หลบหนีเข้าเมืองมา แล้วก็มาหาประโยชน์หากินโดยการขอทานอยู่แถวเพลินจิตเนี่ยแล้วยังด่าประเทศไทยพี่น้องช่วยพิมพ์หน่อยว่าเราจะเรียกคนแบบนี้ว่าอะไร เรียกคนอะไรดีคนแบบนี้นะ นะอ่านะ นะครับก็โดนข้อหานะครับหลบหนีเข้าเมืองเดี๋ยวเขาก็เนรเทศ <coughs> กลับประเทศ <coughs> ต่อไปก็ขึ้นบัญชีดำไม่ให้มาขอทานประเทศเราแล้ว นะให้ ยายป้าคนข้างบ้านเนี่ยก็ไปขอทานกับฮุนเซนแทน นะ อืมนะครับเนี่ยครับช่วยกันพิมพ์หน่อยนะครับเวลาท่านเข้ามาเนี่ยท่านอย่าดูเฉยๆ เพราะว่าโซเชียลเนี่ยมันสามารถตอบสนองสองทางได้เพราะฉะนั้น ในฐานะคนไทยเนี่ยแสดงตนหน่อยฮะ นะครับพบเห็นเนี่ยการกระทำอะไรที่ไม่เหมาะสมอะไรก็ส่ง inbox มานะ นะครับเอาเข้ามาที่เพจก็ได้โทรศัพท์มาก็ได้อะไรต่างๆนะอะไรที่ไม่ดีเนี่ย การกระทำผิดกฎหมายการค้าแรงงานเถื่อนค้าของผิดกฎหมายเนี่ยค้าผู้หญิงค้ามนุษย์อะไรพี่น้องครับช่วยส่งมาหน่อย เราจะได้แบบช่วยนำเสนอข่าวนะครับเพราะว่าพี่เดก็มีหน้าที่เป็นเปิดช่องทางให้ ทั้งสามแพลตฟอร์มทั้งช่องแดงช่องฟ้าช่องตอตอนะฮะ นะช่องแดงช่องฟ้าช่องตอตอครับเรามีหลายเครือข่าย เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนช่วยแบบแจ้งเข้ามาแจ้งเข้ามากันเยอะๆ นะครับแจ้งเข้ามาเยอะๆนะฮะนะครับนะแสดงความคิดเห็นมาพบการกระทำที่ผิดกฎหมายหรือว่า ใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรต่างๆถูกดำเนินคดีหรือว่าเป็นผู้เสียหายอะไรก็สอบถามเข้ามาเพราะรายการเรามีทั้ง นะเรื่องข่าวอาชญากรรมเรื่องคดีความเรื่องข้อกฎหมายเรื่องข่าวเศรษฐกิจสังคมการเมืองเรารายการเราหลากหลายคนอื่นเขาจัดรายการนักกฎหมายทนายความเขาเอากฎหมายอย่างเดียวของพี่เดนที่แม่งหลากหลายรวมมิตรบันทงบันเทิงหมด นะนะ ปากน้ำสมุทรปราการก็มีเยอะพวกขอทานนะเขาบอกนะครับ ไม่ต้องให้ขอทานเขมรเข้ามาอีกเขมรบางคนคบไม่ได้เฉพาะบางคนนะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่เกิดขึ้นในวันนี้เรื่องเขมรนะ เออมีอะไรบ้างครับอืมนะครับตอนนี้ก็ฮุนเซนครับ อยู่ดีๆก็มาใส่เครื่องแบบทหารครับนะเดินจะไม่ไหวแล้วแก่แล้ว ออกจากฐานที่มั่น เฟซบุ๊ก นะปกติก็วันๆไม่ทำหาอะไรฮุนเซนก็นั่ง ปั่น เฟซบุ๊ก วันนี้ใส่ชุดทหารขึ้นฮอครับให้ลูกน้องประคองลงเครื่องเพราะอะไรเดินไม่ไหวแล้วนะครับนะนะครับนะให้ลูกน้องประคองลงเครื่องจังหวัดอุดรมีชัยชายแดนไทยเขมรเพื่อกลบข่าวนะอีบ้าขอทานปากดีหรือส่งสัญญาณบางอย่างจับตาให้ดี นะก็แก่เฒ่าแล้วเดินไม่ไหวแล้วครับให้ลูกน้องประคองปีก ลงจากอ่าลงจากอ่าเฮลิคอปเตอร์นะครับนะก็จะมาแสดงทำคอนเทนต์อีกแล้วผมดูแล้ว นะครับไม่ค่อยมีแล้วครับก็ทาง ฮุนเซนเนี่ยแกก็ถนัดเรื่องสงครามน้ำลาย นะทำคอนเทนต์นะครับนะครับก็ดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะรายงานข่าวเมื่อยี่สิบเจ็ดนาทีที่ผ่านมาก็แต่งตัวใส่ชุดทหารแล้วขอทานเขมรนี่แหละที่ นะครับเยอะแยะนะฮะปล่อยปละละเลยมานานจนฝังราก ทำเป็นธุรกิจขอทาน ระดับยูนิคอร์นแล้วเนี่ยนะครับมีอยู่ทุกตารางเมตรในประเทศไทยแต่ไม่หมดขอทานเขมรเพราะนั้นก็ฝาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจฝ่ายปกครองพมคือไอ้ที่มีหน้าที่เนี่ยหน่วยงานราชการในประเทศไทยที่มีหน้าที่มันไม่ค่อยทำหน้าที่ นะครับมันก็เลยทำให้ <coughs> นะ นะครับมันก็เลยทำให้เขาเรียกอะไร เออนะฮะ นะครับเลยทำให้ไอ้พวกขอทานเขมรเหิมเกิมครับกลายเป็นธุรกิจเอ่อขอทานระดับยูนิคอร์น นะเหมือนกับอะไรสงครามส่งด่วนอะไรเงี้ยต่อไปมันอาจจะมีเป็นหมื่นล้านนะ เพราะอะไรมันทำมานานมันเป็นอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมขอทาน พวกนี้มันรายได้ดีกว่าขายส้มตำนะเพราะอะไรไหม ท่านทราบไหม นะครับเพราะว่าพวกนี้มันไม่ต้องเสียภาษี สบายเลยสมมติวันมันได้ สองพัน บาทมันก็ได้ สองพัน ไม่ต้องเสียภาษี เดือนมันก็ได้เท่าไหร่ หกหมื่น คนไทยแม่งได้ค่าแรงวันละ สามสี่ร้อย บาทไอ้พวกนี้ขอทานวันรวยเลย นะครับ
Music.